รีวิวอันนี้ของจริง
ถือแผน60 ล้านค่าห้อง9,000สามารถพักได้นะคะไม่ต้องถือขนาดว่าใช้3เล่ม4เล่มรวมกันยังไม่ได้เลย27,000อ่ะ
จริงเนี่ยทุกคนเราดูแบบห้องน้ำ มีอ่างจากุซี่มีห้องประชุมแยกออกมาเนี่ยมีห้องประชุมมีห้องรับรอง
อืมคือจริงๆก็เหมาะสำหรับใครที่สมมติว่ามีครอบครัวน้องๆอย่างเงี้ยใช่ไหมก็แบ่งเป็นโซนครอบครัวกับถ้าสมมติว่าผู้ป่วยติดเชื้อทางเดินหายใจนู่นนี่นั่นเราจะได้แยกห้องแต่ก็ยังได้อยู่ด้วยกัน
อย่างเงี้ย ใช่ ใช่ อ่า แยกได้เลย ใช่
เออได้อยู่ด้วยกันทั้งครอบครัวเนาะ
แล้วก็เหมาะกับแบบว่า หรือแบบคนที่มีธุรกิจแล้วก็แบบเหมือนคนที่ต้องมาเยี่ยมแบบเยอะ
อืมเอามีคนไปไปมามาใช่ไหม
อ่า เออแบบป่วยด้วยแต่ก็ต้องประชุมด้วย
เอา
<laughs> ก็
เออมีห้องเมื่อกี้เป็นห้องประชุมได้เลยนะ
ใช่ ใช่ เมื่อกี้มีห้องประชุม
อ่ะไหนไหน
นี่
ขอโชว์อีกรอบหนึ่ง
นี่ห้องประชุม
อันนี้ค่าห้อง27,000แต่ถือแผน60ล้านค่าห้อง9,000พักได้ไม่มีส่วนต่าง
อืม ไม่มีส่วนต่างสักบาท
เออ
อันนี้คือรีวิวจริงนะลูกค้าไปเคลมมาแล้วนะคะ
มีห้องแยกแบบนี้เลย
สมิติเวชธนบุรี
สุดยอดมากนะคะ
ค่ะ สุดยอดมากใครที่แบบว่าเป็นแบบว่า แฟนคลับของ BDMS อยู่แล้ว
BDMS อยู่แล้วกรุงเทพสมิติเวช
อืม
พญาไท
ใช่พญาเปาโล
เปาโล